ปล่อยปลาก่อน
อ๋อปล่อยปลาก่อนลืมปล่อยปลา นะโมตัสสะภะคะวะโต
ทองเหลืองนะครับ
ครับ
เป็นองค์ของคุณมดดำ
คุณผู้ชม คือเวลามันน้อยอ่ะผมก็เลยแบบปั๊มเร็วไปหน่อย ผมบอกเลยนะว่าผมอ่ะเกือบเป็นลมไปสองรอบขาอ่อนนะเนี่ย
มีอะไรหาย
ไม่ไหว จะมีตรงนี้ เป็นที่เอาไว้ขอพรคุณผู้ชมเห็นไหม สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เที่ยวโง่ๆกับก๊อฟเบญจพลนะฮะ วันนี้ผมมาที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ตั้งใจจะมากราบพ่อปู่อือลือนาคราชนะครับ ก็วันนี้แบบเป็นพิเศษจริงๆ เพราะว่ามาคนเดียวเดี่ยวๆเลยนะฮะ นั่งเครื่องมาจากกรุงเทพนะครับมาลงที่นครพนมนะครับ มาเช่าพี่รถตู้นะฮะ จากนครพนม ตอนนี้อยู่ในรถแล้วก็กำลังนั่งรถตู้จากนครพนมไปที่บึงกาฬนะครับ อีกประมาณสักชั่วโมงนิดๆนะฮะ ผมลงเครื่องประมาณสัก9โมงใกล้ๆ10โมง ตอนนี้ก็ 10โมงครึ่งน่าจะถึงบึงกาฬสักประมาณ 11โมงนิดๆนะฮะ เดี๋ยวก็พาไปดูกันว่าเวลามาเที่ยวคนเดียวที่บึงกาฬเพื่อมาไหว้พ่อปู่อือลือนาคราชเนี่ย ผมจะไปที่ไหนบ้างตามดูกันนะจ๊ะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ไป ตอนนี้ก็ผมมาถึงแล้วนะครับ บริเวณเขาเรียกว่าบึงโขงหลงนะฮะ เดี๋ยวผมจะข้ามไปสักการะที่เกาะดอนโพก่อน เอาละฮะตอนนี้อยู่บนเรือแล้วนะครับ อยู่กับผู้ใหญ่สำรวย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวผู้ใหญ่วันนี้จะเป็นไกด์พาผมขึ้นไปที่ถ้ำนาคานะครับ ถึงแล้วถึงแล้วตรงนู้นเอาละฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบสักการะพ่อปู่อือลือนาคราชกันด้านในนะครับ คนเยอะมากนะฮะ คนเยอะจริงๆ เดี๋ยวมาดูชุดไหว้ของผม นี่
ดอนโพ
นี่นะครับ นี่ ชุดไหว้ของผม
องค์พ่อปู่อือลือนะครับ
ครับ
เป็นองค์ที่ทำจากหินแม่น้ำโขงนะครับ
ครับ
เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ประจวบที่ศาลปู่อือลือบนบกนะครับอาจารย์ประจวบท่านจะมีวัดติดกับศาลปู่อือลือบนบก
อ๋อ ครับ
อันนี้ลูกศิษย์ของท่านสร้างถวายนะครับ
ครับ
องค์พ่อปู่อือลือองค์นี้นะครับ พระอาจารย์โยธินนะครับวัดศรีทรงธรรมนะครับ ท่านสร้างไว้ให้ลูกหลานได้มากราบไหว้ขอพรนะครับ อันนี้ รูปเหมือนองค์ที่สองนะครับ
ครับ
ซึ่งพระอาจารย์โยธินนี้ท่านเป็นผู้บุกเบิกในการ ทำบุญเปิดสถานที่เกาะดอนโพแห่งนี้ให้คนได้มากราบไหว้นะครับทองเหลืองนะครับ
ครับ
เป็นองค์ของคุณมดดำนะครับคชาภา
ครับ
นำมาไว้เมื่อปีที่แล้ว นะครับ มาช่วงฤดูฝนนะครับ ที่สำคัญนะครับไม่ลืมไปองค์พ่อปู่อือลือ นะครับ สร้างโดยอาจารย์ณัฐกรอาจารย์ตั๊กนะครับ สร้างมาไว้ให้ลูกหลานได้กราบไหว้ขอพรเนื่องจากว่าที่ผ่านมานะครับ เราเชื่อว่าพ่อปู่อือลืออยู่ตรงนี้ แต่ไม่มีรูปเหมือนไม่มีองค์ท่าน ในที่สุดก็มีผู้ศรัทธาสร้างรูปเหมือนสร้างองค์ท่านให้คนได้มากราบไหว้ขอพรแล้วก็เห็น องค์เจ้าปู่อือลือนะครับ ก็จะมีอยู่4องค์นะครับ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาละฮะคุณผู้ชมครับผมจะต้องทำเวลาหน่อยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปไหว้ศาลพ่อปู่ที่บนบกต่อนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะขึ้นไปที่ถ้ำนาคานะครับเอาละ โอเค
เอ้า มาปล่อยปลาก่อน
เอาปล่อยปลาก่อนลืมปล่อยปลา ปล่อยปลาด้วยคุณผู้ชมนี่คือปลา นะครับ
ปลาหน้าเขียงแล้วก็ปลาหมอ
ปลาหน้าเขียงปลาหมอโอเคนะฮะก็ถือว่าเป็น EP ที่ค่อนข้างลุกลี้ลุกลนกันนิดนึง
เราอาจจะเป็นคิวสุดท้ายบ่ายสองเราได้ขึ้นวันนี้แต่ต้องลงมาให้ทัน5
เนาะ
โมงเย็น
นะครับ
ตามระเบียบอุทยาน
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมไปปล่อยปลาก่อนนะครับ
ปล่อย
นี่ผมมาถึงบริเวณ ศาลพ่อปู่อือลือบนบกแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตรีบไปสักการะนะฮะแล้วเดี๋ยวจะได้รีบไปขึ้นถ้ำนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาถึงทางขึ้น ถ้ำนาคาแล้วเดี๋ยวเรามาดูเวลาผู้ใหญ่นะวันนี้เดี๋ยวผมได้ดูเวลาแล้ว
เราเป็นคิวสุดท้ายวันนี้
บ่ายโมง 36ตีซะว่าเราขึ้นน่าจะประมาณสักบ่ายโมง
บ่ายสอง
40 ได้ไหม
บ่ายโมง 40ได้
บ่ายโมง40เดี๋ยวดูซิว่า
เอาตีไปบ่ายสองเอาตีไปบ่ายสองบ่ายสอง
เอาบ่ายสอง บ่ายสองคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวดูว่าผมจะลงมาตอนกี่โมงนะผมขึ้นตอนบ่ายสองนะครับแต่แน่นอนว่ายังไงก็ต้องลงมาเร็วเดี๋ยวตกเครื่อง
5 โมง
คุณผู้ชมครับพอมาถึงแล้วเนี่ยเขาจะต้องมีการจ่ายค่าเข้านะก็คนละ30นะฮะผมจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคไปลุยไปแล้วไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับขอบคุณครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตทำเวลานะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคงจะถ่ายแค่เป็นช่วงๆแล้วก็ให้เห็นเป็นบรรยากาศนะฮะเดี๋ยวจะพูดคุยกันเป็นช่วงๆเหมือนกันนะครับเอาละไปละทำเวลาละไปลุย
จักและคงไม่เคยได้เจอ
รู้จักไหม
คุณผู้ชมครับก็ เมื่อกี้ให้เห็นทางขึ้นคร่าวๆนะนี่เพิ่งเริ่มเองนะ นี่ประมาณ
ยังไม่ถึงจุดสตาร์ทนะ
2 นาทีแรกเองนะ จริงแล้วมีกี่จุดนะผู้ใหญ่ที่เราต้องไปผ่านอะ
ที่จริงมันต้องมี6สถานี
ที่มันมี A B C อะไรผมจำได้
อ๋อเริ่มต้นที่จุด A
ครับ
ตอนนี้ยังไม่ถึง ถึงประตูเต่าเห็นไหม
A B C ถึง L
L คือทางลงถ้ำนาคา
นี่ยังไม่ถึง A เลย อ่ะ3 ชั่วโมงขึ้นลงให้ทันเร็วๆไปพวกเรา
เรา ต้องทำเวลาให้ได้
นี่ประตูเต่าด้านหลังคุณผู้ชม อ่ะมันต้องเป็นภาพกว้างถึงจะชัดนะเห็นไหม มีศีรษะของเต่า มีกระดองมีขาเห็นไหมโอเคนะเอาละไปแล้วทำเวลา
สิ่งมหัศจรรย์
เอาไปเลยดีกว่าเวลาน้อยใช้สอยประหยัด มีกองเชียร์อยู่
ระวังระวัง
มีกองเชียร์อยู่ ตะบุกตะบันขอบคุณครับ
สู้ๆนะคะพี่ก๊อฟสู้ๆนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
FC FC
ขอบคุณมากเลย โอ้โหเจออีกบันไดยาวเลยอ่ะ โอ้ยสวัสดีครับพี่ ครับ โอ้นี่
สู้ๆครับส่งพลังให้
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับพลังขอบคุณครับ
ทำให้เราพ่ายแพ้ไปเรื่อยๆ
ขอบคุณครับพี่ ไปคุณผู้ชมยาวไป คุณผู้ชม คือเวลามันน้อยอ่ะผมก็เลยแบบปั๊มเร็วไปหน่อย เฮ้ยคือรีบเดินมาก สุดท้ายหอบครับ นี่มาถึงจุด D นะ A B C D เพิ่ง4จุดเอง โหเหนื่อยมากเลยอ่ะ
ยังไม่ผ่านจุดวัดใจ
ยังไม่ผ่านเลยผู้ใหญ่ยืนพัดที่อยู่ในเห็นพัดไหม
เหลืออีกจุดหนึ่ง
เนี่ย
ต้องผ่านจุดดีให้ได้
คือจะบอก คุณผู้ชมงี้ ถ้าจะมาผมแนะนำว่า ต้องเผื่อเวลาเยอะกว่านี้นะของผมมาเวลามันกระชั้นไปหน่อยมันก็เลยแบบว่าแอบเร่งคือโดยเวลามันน่าจะพอมีเหลือแหละใช่ไหมฮะผู้ใหญ่แต่ว่าจิตเรามันแอบเร่งไงมันจะเร่งไปเองเพราะนั้นคือเดี๋ยวจากจุดดีไปเนี่ยผมจะต้องสโลว์ลงนิดนึงเพราะว่า
ครับ
ตั้งใจว่าจะต้องไปถึง พ่อปู่ให้ได้นะฮะจะต้องไปเศียรที่3ใช่ไหม
ครับเสีย
อันบนสุดคือเศียรที่3เนาะเอ้ยเศียรแรกที่เราจะผ่านคือเศียรที่3แล้วก็2แล้วก็1ถูกปะ
น 1เสียน3 เราเปลี่ยนเส้นทาง
เป็นเส้นทาง
เดี๋ยวนี้เราจะไปถ้ำนาคาก่อนนะครับ
ครับ
ที่มีลำตัวงูใหญ่ขดอยู่ในถ้ำ
อ๋อ อ่าฮะ
เสร็จจากถ้ำนาคาจะพาคุณ ก๊อฟลงถ้ำปูวังเลย
ครับ
แล้วก็มาเสียน1
เศียร1
แล้วก็ลงมาเสียน3
อ๋อโอเค
เรามีเวลา3ชั่วโมงนะครับ
อ๋อโอเคเพราะนั้นก็คือวันนี้รูทมันจะไม่เหมือนกับครั้งที่แล้วที่ผมถ่ายคลิปเต็มนะฮะเดี๋ยวไปย้อนดูเอาแล้วกันเนาะเดี๋ยววันนี้จะเป็นอีกรูทนึงก็ให้ดูไปเรื่อยๆแล้วกันว่าจะไปทางไหนยังไงบ้าง
ครับ
แต่ที่นี่คืออย่าเดินเร็วมากเดี๋ยวจะหอบแบบผมดูผมไหวไงโอ้แต่จริงมันหอบ โอเคตอนนี้ผมพักอยู่ประมาณสัก3 นาทีละ ไปแล้วต้องไปต่อแล้วละโอเคไปลุยต่อครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ ผมเดินมาถึงจุด K นะฮะ K เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะ L แล้ว แต่ผมบอกเลยนะว่าผมอะเกือบเป็นลมไป2รอบนะ คือมันความที่มันใจมันร้อนอะใจมันเร่งอะครับ เนี่ยใจมันเร่งอะ มันรู้สึกว่าต้องทำเวลา มันก็เลยเดินเร็วมาก จนแบบประเมินตัวเองไม่ได้นะฮะเหมือนแบบมีหน้ามงหน้ามืดอะไรเงี้ย ต้องพักให้น้ำให้ น้ำมัน ให้ร่างกายมันพักฟื้นแป๊บหนึ่งนะฮะ แต่ก็โอเคตอนนี้พอเห็นเคแล้วก็ โล่งใจขึ้นเยอะ ตอนแรกผมนึกว่าจะจบทริปด้วยการที่ว่าขึ้นไม่ถึงแล้วนะนี่ขาอ่อนนะเนี่ย
มีอะไรหายไปอีกไหมกระเป๋าหายแล้วนั่น
กระเป๋า โยนให้พี่รวยแล้ว ไม่ไหว นี่ฮะตอนนี้อยู่ที่เคแล้ว ไกลแล้วนะฮะนี่ฮะด้านหน้าผมนะฮะ มีกลุ่มของพระอาจารย์นำหน้าอยู่ แรงหมดผมก็พยายามเดินตามพระครับ จะได้มีแรง โอเค นึกว่าขึ้นมาไม่ถึงแล้ว ตอนนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าถึงฮะ เพราะว่า K ละ K แล้วก็ L แล้วนี่
ใช่ใช่
เอาละ
ลมเย็นดีมากขึ้นมาข้างบน
อีกสถานีเดียวแต่ว่า ต้องหยุดถ่ายผู้ชมปัญหาคือ ยิ่งเดินยิ่งถ่ายยิ่งเหนื่อย พูดเยอะแล้วเหนื่อย แค่นี้นะ เดี๋ยวขึ้นไปก่อนเดี๋ยวถ่ายใหม่ ปากแห้งเลยอะ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ขึ้นมาถึงจุด
เย็นๆเลย
เขาเรียกว่า
4 ขวดสวย
เหมือนเป็นจุดไฮไลท์ที่ทุกคนต้องแวะมาถ่ายรูปนะครับเพราะว่าด้านบนนี่คือสวยมาก นะฮะโอ้ยอ้าวดู นี่ครับ นี่ฮะ นี่นะฮะ โอ้ยหน้ามืดคล้ายจะเป็นลม โอเคนิดเดียวก็จะถึงแล้วครับ จุด L อันนี้อยู่กึ่งกลางระหว่าง K กับ L เฮ้ย เอาละ ถ่ายรูปสักรูปแล้วก็ไปดีกว่า ไม่ไหว แรงจะหมด ต้องแข่งกับเวลาด้วยตอนนี้ โอ้จะบ่าย 3แล้ว เราต้องลงไปข้างล่างก่อน5 โมงนะครับภายใน5 โมง โอเคดูวิวดูวิว เอาล่ะคุณผู้ชมครับไปแล้วนะฮะ นี่คือครั้งที่2ของผมนะครับ ที่มาที่ถ้ำนาคาแห่งนี้นะฮะ ด้านล่างนี้ที่คนชอบมาถ่ายรูปกัน ที่เห็นเป็นเกล็ดพญานาคนะครับ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ชัดเจนนะฮะเขาขอความร่วมมือไว้ เวลาถ่ายรูปก็พยายามอย่าไปสัมผัสเนาะนะฮะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ คือตอนเปิดแรกๆเนี่ยคนมาถ่ายรูปแล้วก็ คือแบบก็ไปสัมผัสเยอะแหละนะฮะ ผมจำได้ว่าปีที่แล้วที่ผมมาลายชัดกว่านี้อีกนะครับก็ขอความร่วมมือนะ เอาแค่ถ่ายภาพนะฮะ อย่าไปจับไปต้องเนาะ อันนี้คืออะไรครับพี่ผู้ใหญ่
เหมือน ลักษณะงูใหญ่ขดอยู่ในถ้ำนะครับ
ตรงนี้นะตรงนี้
ตรงนี้ตรงจุดเป็นจุดพีคไฮไลท์ของถ้ำนี้
นี่คือจุดไฮไลท์ของถ้ำนะครับ คุณผู้ชม ถึงแล้ว สำเร็จแล้ว สิริรวมนะฮะใช้เวลาเดินขึ้นมานะครับประมาณ1ชั่วโมงกับอีกประมาณ5นาที เดี๋ยวผมเข้าไปกราบไหว้ก่อน เดี๋ยวเก็บภาพมาฝากนะ คุณผู้ชมครับนี่แนะนำเลยสายมูนะมาถึงบนนี้นะครับบริเวณก่อนจะ สักการะ พระพุทธรูปเสร็จแล้วก็ได้หรือก่อนสักการะนะฮะจะมีตรงนี้ นี่ เขาเรียกว่าเป็นที่เอาไว้ขอพรคุณผู้ชมเห็นไหม นี่ นี่ฮะ นี่ให้นำศีรษะนะครับ นะฮะ เข้าไปในนี้นะฮะแล้วก็ไหว้ขอพรสิ่งที่เราอยากได้ นะครับ อันนี้เผื่อว่าหลายๆคนยังไม่รู้ ก็เลยแนะนำให้นะฮะ อย่าพลาดเด็ดขาดเพราะว่าผมมาครั้งที่แล้วผมไม่ได้ทำ ผมเพิ่งมาทำครั้งนี้นี่แหละเพราะผมเพิ่งทราบเหมือนกัน นะครับ ไปต่อ
พระพุทธรูปองค์นี้ท่านจะเด่นในเรื่องสุขภาพนะครับให้มาขอพรในเรื่องสุขภาพ
นะคุณผู้ชมก็ขอพรไปพร้อมๆกับผมนะผมก็จะขอพรพอดีคุณแม่ผมปวดเนื้อปวดตัวปวดขานะครับปวดเท้าก็อยากให้คุณแม่ของผมเนี่ยสุขภาพแข็งแรงหายจากอาการเจ็บปวดเหล่านี้ ในเร็ววัน นะครับ คุณผู้ชม สำเร็จแล้วฮะ ผมมากราบพ่อปู่สำเร็จแล้วครับดีใจมากๆเลย นึกว่าขึ้นมาไม่ได้แล้วนะฮะแล้วก็พี่ๆแถวเนี้ยน่ารักมากเลยคือแถวจริงแล้วยาวมากนะครับแต่ว่าคือผมต้องรีบไปขึ้นเครื่องบินนะครับพี่ๆเขาอนุญาตผมแซงผมซาบซึ้งมากๆผมบอกเลย ขอบคุณมากๆขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ คือผมดีใจมากเลยที่แบบ ผมสู้จนผมขึ้นมากราบได้สำเร็จนะครับแต่ผมเชื่อว่าเป็นพลังจากพ่อปู่ส่งให้ผมเพราะว่าจริงๆตอนที่จะเป็นลมไอ้ตอนแถวๆประมาณแถวจีอะไรเงี้ย ผมไม่ไหวแล้วตอนนั้นนะครับ ต้องรีบลงแล้วเดี๋ยวขึ้นเครื่องไม่ทัน โอ้ยโอเคตอนนี้ขาลงแล้วนะฮะเกือบเหมือนกันนะพี่ผู้ใหญ่นะ รู้ใช่ไหมว่าผมแบบเกือบถอดใจอ่ะ
เห็นสองช่วงนะครับ
ใช่
อาจจะด้วยเวลาจำกัดนะครับ
อืม
นักท่องเที่ยวจะเร่งมากพี่สังเกตแล้วล่ะ
ครับ อืม
ขอแนะนำนะครับนักท่องเที่ยวที่มาบริหารเวลาและก็ อย่าเร่งมากถ้าหักโหมมากมันจะไม่ดีกับการเดินทาง
ใช่ ใช่
ถ้าสุขภาพไม่แข็งแรงจริงๆจะเป็นลมเอาด้วย
ใช่คือความที่ผมไม่ชินทางคุณผู้ชมแล้วก็ผมรู้สึกว่าเวลา คือด้วยตัวเวลามันบีบอยู่
ครับ
ว่ารู้ตลอดเวลาว่าต้องขึ้นลงให้จบภายใน3 ชั่วโมง
ครับ
เราก็เลยเร่งด้วยตัวเราเองทั้งที่จริงๆแล้วพี่ผู้ใหญ่เขาไม่ได้เร่งผมนะแต่ผมมาเร่งด้วยตัวผมเองผมกลัวไม่ทันคุณผู้ชมผมกลัวจริงหนึ่งคือกลัวไม่ทันสองกลัวว่าไม่ได้ขึ้นมากราบ
เร่ง ใช่
ผมเลยรู้สึกว่าผมต้องรีบแบบมีแรงเท่าไหร่รีบใส่เลยเหมือนนักมวยอ่ะ ยกแรกอ่ะใส่ให้เต็มอ่ะ แบบนั้นเลย แต่สุดท้ายเนี่ยตอนที่อยู่ประมาณแถว
จุด E
จุด G ใช่ไหม
มาจุด G
จุด E อะไรแถวนั้นอ่ะ
T E จุด E
อันนั้นถอดใจแล้วนะผมอะถอดใจแวบนึงแล้วนะแล้วผมมาตั้งจิตในใจบอกว่าพ่อปู่ครับคือผมตั้งใจมากคือผมมาคนเดียวอ่ะผมตั้งใจมากผมอยากจะขึ้นไปกราบให้ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ ก็มีแรงขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็เอาจริงนะ ตอนที่ผมเห็นพระนำอ่ะ
อ่า
เฮ้ยมันก็มีพลังบางอย่างนะพี่
ทำให้มีพลังใช่ไหม
จริงๆผมรู้สึกว่าผมเดินตามพระแล้วกัน โอเค
แรงมาเลย
แรงมาก็ได้อยู่ได้อยู่ ผ่านอีกหนึ่งเสียน ให้ดูมุมนี้ เสียนที่3นะครับนี่ฮะ เป็นเสียนที่3นี่ไม่เห็นต้องหนีมานี่ แวบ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  ครับขอบคุณครับ โอเคนี่คือเสียนที่3นะครับที่ คนกำลังไหว้อยู่
น้ำเย็นๆไหมครับ
ผม ไม่แน่ใจว่ามีเวลาพอหรือเปล่าเดี๋ยวว่ากันนะครับ ถ้าทันก็คือทันเนาะไม่ทันก็ถือว่าให้ดูอย่างเดียวแล้วกันนะครับว่ามีเสียนที่3อีกเสียนหนึ่งที่ต้องแวะไหว้กันมี3เสียนนะฮะ แต่ว่าเวลาปกติมาทริปที่เนี่ย ส่วนใหญ่จะไหว้ได้แค่เสียนที่1กับ3เพราะว่าเสียนที่2จะค่อนข้างไกล นะครับก็พยายามไหว้ให้ครบทั้ง1และ3แล้วกันเนาะ ผมลงมาจาก ถ้ำนาคานะครับเป็นเวลา 16:29 น.ครับ ใช้เวลาไปทั้งหมดเท่าไหร่ดูสิ แต่ขอย้ำนะครับระหว่างที่ขึ้นไปเนี่ยผมบอกแล้วนะว่าอย่าเร่งมากเดี๋ยวจะเป็นลมแบบผมนะผมนี่เกือบเป็นลมไป2ครั้งเลยนะครับเพราะว่าความที่เวลาค่อนข้างเร่งใจมันร้อนมันก็เลยเดินเร็วมันต้องประมาณร่างกายตัวเราด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามาเนี่ยก็
ลงมาถึงพื้นแล้ว
จัดสรรเวลาดีๆแล้วก็ดูร่างกายตัวเองด้วยอย่าใจร้อนแต่ผมแนะนำทริคนี้
มาตรง มองพระเจ้าขับรถนะ นักท่องเที่ยวลง
ถ้าหากเวลาค่อนข้างจำกัดนะครับ
อยู่หลังทาง
เราใช้เวลากับขาขึ้นเยอะหน่อย
เออ
เพราะว่าขาลงอ่ะจะค่อนข้างเร็วนะครับเอาละก็ใครไม่เคยมาแนะนำให้มานะครับถ้ำนาคาที่บึงกาฬนะมาสักครั้งเถอะแล้วคุณจะติดใจนะฮะนอกจากได้มากราบเศียรของพ่อปู่อือลือนาคราชแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าวิวสวยมากนะฮะผมมาครั้งที่2แล้วนะครับแล้วก็ถ้าหากว่ามาแล้วไม่รู้จะให้ใครนำทางจริงตามหาฮะ
ครับ อยู่หน้าวัด อ่า
ผู้ใหญ่ที่ชื่อว่าสำรวย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ใหญ่ฝากเบอร์หน่อย
อ่ 062-116-9197 ยินดีให้คำแนะนำปรึกษา ยินดีให้บริการครับ
โอเคนะฮะโทรหาผู้ใหญ่ได้ ระหว่างนี้ผมก็เดินไปขาสั่นไป <laughs> โหเหนื่อยจริงวัดใจจริงๆนะฮะนึกว่าจะไม่ได้ขึ้นไปกราบเศียรพ่อปู่ซะแล้วนะฮะสุดท้ายก็สำเร็จดีใจจังเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
โอเค
Subscribe ให้ด้วยนะครับกดแชร์ด้วยเยอะๆเนาะเอาละฮะลาไปก่อนเจอกันใหม่กับเที่ยวโง่ๆกับก๊อฟเบญจพลนะครับทริปพิเศษจริงๆผมไม่เคยมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาคนเดียวนี่ครั้งแรกจริงๆ
VIP
<laughs> เอาลาไปก่อนบ๊ายบายครับ คลิปจบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดนะฮะคลิปต่อไปนี้ก็สนุกนะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับแต่อย่าลืมนะกด Subscribe ให้ด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับเอ้ากดไปดูคลิปใหม่ได้เลยครับสนุกจริงๆสุดยอดฮะขอบคุณทุกคนมากครับ